คุณจะไม่มีวันเชื่อแน่นอนว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริง เพราะมีงูเหลือมยักษ์ยาวเกือบ ห้า เมตร ตัวหนึ่งโผล่มาบุกโรงเรียนประจำหมู่บ้านแบบไม่บอกไม่กล่าว แถมยังเพิ่งลอกคราบสดๆ ใหม่ๆ กำลังหิวโซจนท้องร้องจอกๆ แล้วดันวิ่งไล่น้องหมาประจำโรงเรียน เหมือนมันกำลังหาข้าวเที่ยงมื้อพิเศษแบบบุฟเฟ่ต์แต่เรื่องไม่ได้จบแค่น้องหมาถูกไล่ เพราะที่น่าตกใจกว่าคือ เด็กนักเรียนอายุแค่หกขวบหนึ่งคน หายไปแบบไร้ร่องรอย เสียงลือเสียงเล่าอ้างดันไปทั้งหมู่บ้าน ถึงขั้นชาวบ้านบางคนบอกว่าถ้าพี่บังไม่มานะ งานนี้หมู่บ้านเรามีแต่เจ๊งกับเจ๊งแน่นอน ทันทีที่ข่าวถึงหู พี่บังฮีโร่จับงูประจำตำบล ก็ไม่รอช้า รีบพาทีมจับงูสายนินจาของเขาบุกหลังโรงเรียนทันที แต่พอเดินขึ้นเขาไปได้หน่อยเดียว ทุกคนต้องตาค้าง เพราะเจอรังงูเหลือมยักษ์ของจริงแบบที่เคยเห็นแต่ในช่องสารคดี ข้างในมีคราบงูยักษ์ขนาดเบ้อเร่อซึ่งหมายความว่า งูเพิ่งลอกคราบ ลอกคราบเท่ากับใช้พลังเยอะ ใช้พลังเยอะ หิวหนัก หิวหนักเท่ากับออกล่าแบบไม่สนใครทั้งนั้น งานนี้ทั้งพี่บังและชาวบ้านเริ่มน่าเสีย เพราะถ้ามันหิวขนาดนี้ เด็กที่หายไปมีแต่อาการน่าเป็นห่วงสุดๆ เมื่อโรงเรียนโดนงูเหลือมยักษ์บุก ข่าวก็ลุกลามไปถึงเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นทันที เขาหอบเครื่องมือเต็มพิกัด ไล่ตั้งแต่ไฟฉายยักษ์ ปืนยิงยาสลบ กล้องอินฟราเรด เชือกจับงู ยันรถขุด ไล่ค้นหากันจนดึกดื่น พอถึงเช้าก็เจอของใหญ่กว่าอีก ด้านหลังโรงเรียนมีถ้ำขนาดมหึมา ข้างในเต็มไปด้วยไข่งูเหลือมยักษ์ที่เริ่มฟัก หมายความว่าตรงนี้คือฐานบัญชาการใหญ่ของเจ้างูเหลือมตัวแม่ และถ้าเทียบกับระยะเวลาที่เด็กหายไป ทุกคนเริ่มพูดเบาๆว่า น่าจะรอดยากแล้ว กา ยังไม่ทันพัก งูเหลือมยักษ์บุกบ้านชาวบ้านอีกรอบ พี่บังกำลังจะถอนหายใจพักเบาๆ ปุ๊บ รายงานใหม่เข้ามาทันที งูเหลือมยักษ์ตัวเดิม บุกบ้านชาวบ้านอีกแล้ว พี่บังและเจ้าหน้าที่บึงไปถึงที่หวังจะใช้ปืนยาสลบจัดการ แต่ไอ้งูตัวนี้มันไม่ธรรมดา มันรู้งาน วิ่งเข้าพงไม้หนีไปเหมือนเกม Assassin's Creed เลี้ยวเข้าเขาอีกด้าน หายวับไปอย่างกับหลุมมิติ ตอนนี้เวลาผ่านไปเกือบครึ่งวัน ถ้าหาไม่เจอภายในวันนี้ หมู่บ้านคงต้องอยู่กับงูแม่ลูกอ่อนยักษ์แบบไม่มีวันจบสิ้น พี่บังและทีมเลยแบ่งกำลังกันออกค้นหาทั้งเขา จนมีชาวบ้านคนหนึ่งมาบอกว่า พี่บังบัง ตรงนี้มันเหมือนรังงูสมัยก่อนเลยนะ ลองมาดูดิ พี่บังหอบสตัด เอ้ย รองเท้าบิวตวิ่งตามไปพอถึงที่ก็ถึงกับอุทานว่า โอ้ยแม่เอ้ย นี่มันรังงูหลักล้านเปอร์เซ็นต์ เพื่อความชัวร์ไม่มั่วนิ่ม พี่บังตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เรียกแบ็คโฮมาทั้งคัน จะขุดรังงูให้เห็นกับตาแบบไม่ต้องรอสารคดี พอรถขุดลงจอบได้ไม่กี่ที ก็เจออุโมงค์งูยักษ์ที่ลึกและกว้างจนคนเข้าไปได้เป็นสิบสิบคน พี่บังไม่รอช้า สั่งคนขับรถขุด โยกต้นไม้นี่ออกไปเลยพี่ ต้นไม้ใหญ่ด้านบนรังถูกดันโค่นลง แล้วภาพที่ไม่มีใครลืมได้ก็เริ่มเผยออกมา ใบดินค่อยๆร่วง พื้นดินเริ่มสั่น เสียงขู่แผ่วๆดังออกมาเบาๆ แล้วสุดท้าย ฝูงงูเหลือมอินเดียยักษ์กำลังเคลือบคลานออกมา ช้าๆ แต่โคตรน่าขนลุก